สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านสวนจั่นอนุสรณ์กับผมนายธนดลล่ากรรม
ดิฉันนางสาวคณวินสัมปชัญญกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวอิสรีตั้งสริวรากุลค่ะ
วันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะเป็นตัวแทนพาไปชมโรงเรียนกันนะคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรดีบ้าง และตึกไหนเนี่ยใช้กับวิชาอะไรบ้างค่ะงั้นเราไปดูกันเลยว่าโรงเรียนของเราจะมีอะไรบ้างไปกันเลย
และจุดแรกนะคะ เราก็จะพบกับจุดสแกนหน้าค่ะทางตอนเช้านะคะ ก็จะมีนักเรียนเนี่ยมาสแกนหน้าในตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้าของที่แรกนะคะสแกนหน้าค่ะ มีสองที่สแกนหน้านะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จุดสแกนกลับค่ะ แล้วก็ยังมีที่สำรองอีกนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในจุดที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นจุดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ และในที่สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งค่ะ อยู่ตรงห้องสมุดนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นจุดที่3ค่ะ ถ้ามีนักเรียนสแกนหน้าไม่ติดนะคะ ก็จะมาทำตรงนี้เลยค่ะ แล้วที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
และที่ต่อมานะคะก็จะเป็นลานนมของโรงเรียนเรานั่นเอง ซึ่งลานนมของเรานะคะ จะเอาไว้เข้าแถวสำหรับตอนเช้า เพื่อที่จะให้นักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยได้รับข่าวสารต่างๆนะคะ และตอนพักกลางวันหรือตอนเย็นเนี่ยก็จะมีนักกีฬาของโรงเรียนเรามาซ้อมต่างๆ นั่นเองค่ะ เช่น กีฬาฟุตบอลนะคะ จะอยู่ทางด้านตึกหนึ่งและสนามบาสเกตบอลนะคะ จะอยู่ทางด้านฝั่งตึก2ค่ะ และจุดนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของโดมของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือจอ LED นะคะ ซึ่งจอ LED เนี่ยจะเอาไว้สำหรับเปิดภาพต่างๆ ของโรงเรียนเราค่ะ ว่านักเรียนของเราเนี่ยได้ไปทำอะไรมาบ้าง ได้ทำกิจกรรมอะไรมาบ้างค่ะ และตอนรับเกียรติบัตรนะคะ ก็จะมีภาพนักเรียนเนี่ยขึ้นมาจากในจอนี้เลย งั้นเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สหกรณ์โรงเรียนค่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะเราก็จะมีขายพวกไอติม แบบว่าเป็นแท่งแล้วก็เป็นโคนนะคะ แล้วก็มีขายขนมต่างๆ แล้วก็พวกแป้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีขายเครื่องใช้ปากกาดินสอที่ใช้สำหรับการเรียน แล้วก็มีหนังยางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงอาหารโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ค่ะ ก็จะมีร้านขายของทอดนะคะ มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว มีร้านขายข้าว มีร้านขายน้ำต่างๆ ค่ะ ทุกคนก็มากินกันได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตึกต่างๆกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นตึกหนึ่งนะคะ ซึ่งตึกหนึ่งเนี่ยเป็นตึกแรกนะคะ ของโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ค่ะ ซึ่งประวัติความเป็นมาของตึกหนึ่งจะเป็นยังไงนะคะ ไปฟังกันเลย ประวัติโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์นะคะ โรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์เป็นโรงเรียนที่หลวงบำรุงราชนิยม กับนายวิชัยอูนากูล ได้ปรึกษากันว่าน่าจะสร้างโรงเรียนขึ้นสักหลังหนึ่งในเนื้อที่ 8 ไร่ใกล้กับสถานเปลื้องทุกข์เพื่อให้เป็นสถานศึกษาเนื่องจากวันหนึ่ง คุณหลวงบำรุงราชนิยม ท่านได้ไปเยี่ยมท่านเจ้าพระคุณไพโรจน์พัฒธาดา เจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทราราม ผู้ที่นับถือ เห็นว่ากำลังมีการก่อสร้างโรงเรียน จึงปราดว่าอยากได้ยินเสียงค้อนตะปูที่เปลื้องทุกข์บ้าง พระไพโรจน์ภัทรธาดา ถามว่าจะสร้างโรงเรียนใช่ไหม ไม้ก็มี ช่างก็มี หลังจากยื่นความจำนงต่อทางราชการ โดยร่วมกันบริจาคทรัพย์ 210,000 บาท เพื่อก่อสร้างโรงเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย พระไพโรจน์ก็รับออกแบบแปลนและติดต่อช่างทองเชือน ไขรัศมี เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง โดยนายวิชัยอูนากูล เป็นตัวแทนซื้อของ ในขณะที่กำลังก่อสร้าง นายเสริมวินิจชัยกุล ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ผ่านมาพบเห็นการก่อสร้างเมื่อทราบว่าการก่อสร้างนั้นใช้เงินของหลวงบำรุงราชนิยมและลูกหลาน จึงได้ขอเงินจากราชการจำนวน 300,000 บาท มาช่วยเหลือและสร้างเป็นโรงอาหารสำหรับการตั้งชื่อโรงเรียนนั้น พระไพโรจน์ได้ตั้งชื่อว่าจันทร์วิทยา แต่หลวงบำรุงราชนิยมได้เรียนว่าน่าจะตั้งชื่อจันทร์อนุสรณ์เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณยายจันทร์สืบสงวน ผู้เป็นย่าทวดของท่านและเลี้ยงดูท่านมา
นี่นะคะก็จะเป็นทางด้านตึกหนึ่งของโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์มีอะไรกันบ้างเราไปดูเลยค่ะ ตามมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มบริหารงานทั่วไปของโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์แล้วก็มีห้องกิจการนักเรียนนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นห้องกิจการนักเรียนแล้วก็ ห้องบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็นางด้านห้องกิจการนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นที่สำหรับเด็กที่โดนตัดความประพฤติใด ๆ ก็ต่อไปนะคะทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องหมวดศิลปะนะคะ แล้วก็เป็นห้องนาฏศิลป์เก่านั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันเลยค่ะ ค่ะก็ขึ้นมาทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นคุณยายจันที่เคารพของเรานั่นเองค่ะ ก็คุณยายจันศักดิ์สิทธิ์มากๆสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่า ค่ะก็ขึ้นมาในส่วนของด้านบนชั้น 2 ของอาคารหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องกิจการสภานักเรียน ส่วนทางด้านนึงนะคะ จะเป็นห้องศูนย์การเรียนรู้สังคมพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ก็ส่วนทางด้านนั้นนะคะ ก็จะเป็น ห้องเกี่ยวกับการประชุมสภาต่างๆ แล้วก็ ห้องที่ไว้ใช้ทำกิจกรรม เวลาของกลุ่มกิจการสภานักเรียนนะคะ ค่ะก็สำหรับตึกหนึ่งก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตึกอื่นกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาคาร 2 ค่ะ อาคาร 2 นะคะ ก็จะมีถ่ายเอกสารค่ะ เป็นที่แรกนะคะ และที่ต่อไปค่ะก็จะเป็นห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดนะคะ ก็จะไว้ใช้อ่านหนังสือแล้วก็ไว้ใช้เรียนค่ะ นี่ ชมรมแห่งความสุข ชมรมแห่งคนดีนะคะ ชมรมนี้นะคะก็จะเป็นชมรมที่ต่อต้านยาเสพติดค่ะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำนะคะ แล้วก็เวลามีกิจกรรมเนี่ย เด็กก็จะพาเขาก็จะพาเด็กเนี่ยไป แข่งนะคะ ในหลาย ๆ ที่ ก็จะเด่นในเรื่องกิจกรรม หรือว่าจะเป็นการเต้นหรือว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ และห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องเสมารักษ์ค่ะ ก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ประชาคมอาเซียนค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการค้นคว้าเกี่ยวกับประเทศนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องชมรม To be number one ค่ะ ชมรมแห่งความสุข ชมรมแห่งความดีนะคะ ชมรมนี้นะคะจะเน้นในเรื่องกิจกรรมค่ะ กิจกรรมต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น การเต้นหรือว่าการร้องเพลงนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ และชมรมนี้นะคะก็จะต่อต้านยาเสพติดด้วยค่ะ เวลามีกิจกรรมเนี่ยก็จะพาไปแข่งในที่ต่างๆค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึก 2 ชั้น 2 ค่ะ เป็นห้องเกี่ยวกับบทคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์เนาะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นห้องสำหรับคอมพิวเตอร์เลย นี่ก็คือห้องคอม2นะคะ
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นห้องคอม3ค่ะ
Oh my god!
แล้วก็จะมีห้องพักครูอยู่ที่ชั้นนี้นะคะ เป็นห้องเกี่ยวกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา
Wow.
แล้วก็วัฒนธรรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันเลย
ค่ะ ชั้นนี้นะคะก็เป็นชั้นที่ 3 ค่ะ เกี่ยวกับการเรียนรู้ของคณิตศาสตร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนของหมวดคณิตศาสตร์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะลงสุดทางของชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องพักครูของคณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ชั้นที่ 4 ของตึกที่ 2 ค่ะ ก็คือเป็นหมวดการเรียนรู้สังคมเนาะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นห้องเรียนสังคมต่างๆ ก็จะมีเขียนติดฝาตรงนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับโครงการต่างๆของในหลวงเนาะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมศึกษาอะไรอย่างนี้ ก็คือมีเขียนติดไว้หมดเลย อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกแผนที่เป็นภูมิศาสตร์อย่างนี้ก็มีค่ะ แล้วก็มีเรื่องโครงการของในหลวงอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะชั้นนี้เป็นชั้นของสังคมศึกษา ศิลปวัฒนธรรม นี่นะคะ อันนี้ก็คือสุดทางแล้วก็คือหมดตึก2แล้วค่ะ ไปดูตึกอื่นกันต่อเลย บ๊ายบาย
สวัสดียามเย็นของชาวจอทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่โรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ เราอยู่กันในอาคารตึก 3 นะครับ ก็เราจะพาไปแนะนำตึก 3 กันว่าตึก 3 มีอะไรดีบ้างนะครับ ขอ คุณปอนแนะนำหน่อยครับว่าที่นี่มีอะไรดีบ้าง
ได้เลยครับสำหรับ ชั้นแรกนะครับของตึก3โรงเรียนบ้านสวนจันทร์เนี่ยก็นี่เลยครับ ห้องดนตรีไทยครับ ค่อนข้างที่จะ ขลังนะครับ วังเวงเข้มข้นมากสำหรับการเรียนห้องนี้นะครับ เด็กๆหลายคนเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลยดนตรีไทยครับ เรียนกับครูสมศรีนะครับ สนุกสุดๆไปเลยนะครับ
เรื่องถามนะครับ สมมติว่าเราสนใจในด้านดนตรีไทยมากๆ แล้วเราอยากเล่นเนี่ย เรามาขอเขาเล่นได้เลยไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากทดลองเล่นดนตรีไทยหรือว่าเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยก็สามารถทักถามพี่ๆดนตรีไทยหรือว่าคุณครูที่ประจำอยู่ห้องนี้ได้เลยครับคุณครูสมศรีนั่นเองก็มีให้เล่นมากมายครับระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กหรือว่าจะเป็นซอจระเข้อะไรต่างๆนะครับ และต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปที่นี่ครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะนะครับ ก็ มีอุ้ยสวัสดีครับ นี่ครับคุณแป้ง ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาที่ห้องน้ำชายใต้ตึก3นั่นเองก็เป็นห้องน้ำที่ ค่อนข้างที่จะเจนใหม่ล่าสุดของสวนจันทร์แล้วนะครับเพิ่งสร้างไปได้ไม่นานนี้ นี่นะครับกำลังใหม่ๆเลยแล้วมี ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตึก 3 ชั้น 2 และนี่คือกลุ่มการเรียนรู้ภาษาไทยครับ
Wow.
ซึ่งตรงนี้นะครับที่เห็นหน้าตาหลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นครูภาษาไทยนะครับที่ อยู่ในโรงเรียนนี้นั่นเอง มี ครูภาษาไทยพูดด้วยนะครับที่สอนเราถ้าดูอยู่ นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็ ยังเป็นของหมวดไทยเหมือนเดิมครับ ค่อนข้างที่จะ มี power มากๆเลย ส่วนนี้นะครับเป็นห้องศูนย์พัฒนากลุ่มสาระการเรียนภาษาไทยนะครับ จะเป็นห้องที่ค่อนข้างขลังมากๆเลย ไม่แน่ว่าตอนดูคลิปนี้คุณอาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้ โกสปะครับ
ครับก็จะเป็นทางต่อเชื่อมกับโซนหมวดภาษาไทยนะเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะเป็นทางยาวนะครับตรงนี้เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและภาษาจีนนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นห้องตัดเย็บนะครับ ก็ตอนนี้เราไม่สามารถเปิดเข้าไปดูได้แล้วเพราะว่าเขาไม่อนุญาตแล้วเนาะ นะก็เดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆนะตรงนี้ก็จะเป็นห้อง เรียนการงานเหมือนกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นโซนการงานหมดเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องสอนภาษาจีนเช่นกัน นะ ก็ค่อนข้างที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับ ครูหลายๆท่านเลยนะครับ ตามมาครับตามมา เราพบเจอสมาชิกคนหนึ่งนะครับนักเรียน เราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะ ครูท่านอื่นด้วย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
มาทำอะไรที่ชั้นนี้ครับเนี่ย
อ๋อผมมาเรียนการงานครับผมคิดถึงครูวาสนามากๆเลยครับผมรักเขา
โอ้นี่ครูวาสนานี่เขา แหมเป็นครูที่ดีจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นตำนานของครูการงานเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้คำสัมภาษณ์นะครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่กับชั้น3ของตึก3นี้นะครับเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้พละศึกษาและสุขศึกษานั่นเองให้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นกีฬาให้ถูกต้องเล่นยังไงให้ไม่บาดเจ็บแล้วก็ระบบร่างกายต่างๆนะครับอวัยวะส่วนใดเป็นยังไงบ้างแล้วก็
Wow.
จุดเด่นของชั้นนี้เลยนะครับโรงยิมบาส เราจะพาทุกคนไปดูโรงยิมบาสกัน เราบอกว่าโรงยิมบาสที่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีสามารถเล่นแบบเล่นกีฬาบาสได้นะครับแถมยังเป็นที่ฝึกซ้อมของนักกีฬา ประเภทอื่นด้วยนะฮะเล่นแบดมินตันได้ก็เช่นกันเล่นบอลเล่นนู่นเล่นนี่เล่นตะกร้อนะครับได้หมดเลย
แล้วก็ สำหรับประตูทางด้านนั้นนะครับ ถ้าเห็นกันที่เป็นบานพับอยู่ ก็สามารถเดินข้ามไปด้วยได้นะครับ ไป กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศได้ครับ
ครับ ตอนนี้เรามาฝั่งตรงข้ามของกลุ่มสาระการเรียนรู้พละศึกษาและสุขศึกษาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศและภาษาอังกฤษนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักครูของครูภาษาจีน แล้วก็มีบอร์ดของสมาชิกครูท่านอื่นๆนะครับเผื่อใครอยากจะรู้จักชื่อของท่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น กลุ่มสาระภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นห้องพักครูของครูภาษาอังกฤษนั่นเองนะ คือ ทีเนี้ย ทางมันค่อนข้างยาวอ่ะ
ผมมีเรื่องสงสัยครับไม่ว่าทางบันไดตัวเนี้ยครับที่มันมีทางมืดๆน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเขาไปไหนเหรอครับ
ตรงนั้นนะครับ หลายคนมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างกลัว แต่ว่าไม่ต้องกลัวไป ตรงนั้นเป็นทางเชื่อมของตึก4นะครับ เป็นตึก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ก็เด็กห้องต้นเขาก็จะมาเรียนกันที่นี่เนาะ เราก็จะไปดูตึก4กันเลย
เริ่มที่ชั้นหนึ่งนะคะ อย่างแรกห้องแรกก็คือห้องพยาบาลที่เอาไว้ดูแลสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรที่ อันนี้ก็คือห้องนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็ถัดไปอีกก็คือห้องดนตรีสากล
ชั้นที่2นะคะจะมีห้องเกียรติยศของโรงเรียนบ้านสวนจั่นอนุสรณ์แล้วก็ยังจะมีห้องเรียนอีก2ห้องค่ะ เราจะไปดูชั้นที่ 3 ต่อกันเลยนะคะ
ต่อมาก็คือชั้น 3 นะคะ ชั้นนี้นะคะจะมีห้องวิทยาศาสตร์ที่เอาไว้ปฏิบัติและศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ต่อมาชั้น 4 นะคะ จะเป็นห้องพักครูทางด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ค่ะ และยังจะมีห้องเรียนอีก 3 ห้องอีกนะคะ ที่ใช้สำหรับการศึกษาค่ะ ต่อไปเราจะไปดูชั้น 5 นะคะ ที่เป็นห้องประชุม ค่ะ ต่อมาจะเป็นชั้นที่ 5 นะคะ หรือว่าชั้นทางด้านห้องประชุมจันทร์บรรพตระกูลนะคะ เอาไว้ศึกษาทำกิจกรรม และประชุมร่วมกันของโรงเรียนบ้านสวนจั่นอนุสรณ์ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับตึก 4 ก็มีทั้งหมด 5 ชั้น เดี๋ยวเราจะไปดูตึก 5 กันต่อเลยไป
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อาคาร 5 นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรที่อาคาร 5 ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าภายในอาคาร 5 เนี่ยในแต่ละชั้นมีหมวดอะไรบ้างเราไปดูกันเลย
และนี่นะคะก็คือสถานที่ที่เราจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักภายในอาคาร 5 นะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่บริหารหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ การวัดผลประเมินการเรียนนะคะ แล้วก็การทำเอกสารเกี่ยวกับตัวบุคคลนะคะ แล้วห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่ซื้อขายนะคะ เกี่ยวกับใบรับสมัครการรับนักเรียนเข้าเรียนต่อนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือบุคลากรกลุ่มบริหารงานวิชาการทุกท่านในโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ค่ะ
แล้วเราก็มากันอยู่ที่ชั้น2นะคะ ซึ่งห้องแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นงานไม้นะคะ เราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะเขาก็จะให้ทำเกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะคะ ซึ่งม.ต้นเนี่ยเขาจะประดิษฐ์พวกงานไม้ งานโต๊ะอะไรอย่างนี้กันนะคะม.ปลายก็มีนะคะ แต่ว่าจะไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รู้เกี่ยวกับข้างในแล้วนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย และโซนต่อมานะคะก็จะเป็นห้องคอมนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องคอมนะคะ ทุกคนภายในโรงเรียนนี้นะคะเขาก็จะมาใช้กันนะคะ ในการเรียนคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ห้องข้างๆของห้องคอมของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องคณิตศาสตร์นะคะ ให้สำหรับน้องม.ต้นนะคะ มาเรียนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูห้องต่อไปเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือไฮไลท์ของตึก 5 นะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไร นี่ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าทำไมตึก 5 ถึงมีกระจกมาวางไว้แบบนี้ เราจะเล่าให้ฟังค่ะ ที่มาของกระจกนี้นะคะ ทางผอ.เนี่ยได้นำมาติดตั้งนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีกลุ่มเด็กที่เป็นเด็กกิจกรรมนะคะ นักเต้น cover dance นะคะ นักแสดงนะคะ เขาก็จะใช้สถานที่นี้นะคะ ในการซ้อมเต้นแล้วก็แต่งตัวนะคะ แล้วลานเพลินนะคะ ก็ยังเป็นสถานที่จัดการเรียนยุวกาชาดนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ณสถานที่ชั้น 3 ตึก 5 นะครับ ซึ่งสถานที่นี้นะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือว่าทำเกี่ยวกับกีฬานะครับ ใช่ ซึ่งสถานที่เนี่ยครับที่เรามาอยู่นั่นก็คือ ยิมที่ใช้ในการเล่นเทนนิสหรือว่าตีแบดเป็นต้นนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นวอลเลย์นะครับ แต่ว่ามันปิดนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนอยากดูนะคะว่าการเล่นเป็นยังไงเราก็ลองไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ทุกคนก็ดูเป็นหอมปากหอมคอแล้วนะครับ นั้นเราไปสถานที่ถัดไปกันเลยครับ
และเราก็มากันที่สถานที่สุดท้ายนะคะ นั่นคือ
ห้องประชุมนะคะทำเนียบสีสงวนนั่นเองค่ะ
ซึ่งห้องนี้นะคะ ส่วนมากเราจะใช้ในการประชุมเรียกประชุมของน้องยุวะกาชาดหรือว่าเอามาแข่ง A-Math นะคะ ของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ
นี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในห้องประชุมค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพรวมนะคะของตึก 5 เป็นยังไงคะทุกคนชอบกันไหม แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตึกต่อไปกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาคาร6ของเรา ซึ่งเป็นอาคารที่โดดเด่นและทันสมัยที่สุดของเรา
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าเรียน ถัดมาชั้น2ห้องเรียนแห่งนวัตกรรม ที่จะเต็มไปด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยและครบครันและยังมี robot อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชั้น 3 ซึ่งเป็นห้องเรียนห้องวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งเรามีเครื่องมือไอทีที่ครบครันและเหมาะสำหรับการเรียนรู้ของทุกระดับชั้นนั่นเอง
ค่ะ ถัดมานะคะชั้นที่ 4 ชั้นเรียนของ English Program หรือว่า EP ค่ะ ที่จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านและเขียน เพื่อเตรียมพร้อมสู่ระดับสากลค่ะ
ต่อมานะครับชั้นที่ 5 เราอยู่กันที่ชั้นเรียนภาษาจีน ซึ่งชั้นเรียนนี้เนี่ยสามารถฝึกทักษะให้กับนักเรียน ในด้านภาษาต่างๆ ซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็นด้านของภาษาจีนนั่นเอง ต่อมานะครับเราอยู่ที่ชั้น 6 ซึ่งชั้นนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็คือม.5 เนี่ยมีการศึกษาต่อไปมันจะกลายเป็นห้องของ4/7 5/7 แล้วก็6/7นั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งภาษาอังกฤษสำหรับม.ปลายนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
我们这别老仔脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开白黄牌。虔诚拜三拜，钱包里面多几百。易的是六合彩，难的是等河牌。来财，来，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 哎，种子利滚利，对应好运八方来，散了才能聚，你不出手，说聊斋。这一把直接和。